Run Yourself นะครับ ปลุกลุกปั่นนะครับผมเราก็จะมาวิ่งกันผ่านโปรแกรม ZWIFT นะครับผมโดยที่เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนสำคัญเลยนะครับที่บอกว่าเป็นไอดอลในสายที่บอกว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะต้องรู้จักน้องเลยนะครับน้องเป็นสาวที่แบบว่าสวยแล้วก็แกร่งมากนะครับก็คือน้องดาวธันวรินทร์นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาชมรายการวันนี้นะครับจะมีของที่เป็นรางวัลเนี่ยเป็น heart rate จาก Magene นะครับผม H64 นะครับผมมูลค่า 990 บาทนะครับสำหรับผู้ที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ถ้าทำการแชร์ไปที่หน้า Facebook นะครับแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะเนี่ยที่หน้าจอแล้วนะครับน้องดาวก็ยืดเส้นยืดสายนะครับ
พยายามวิ่งอยู่
<laughs> น้องดาวพยายามวิ่งอยู่แต่ว่ายังไม่ไปนะครับ
มันไม่ไป
ถือว่าเป็นการวอร์มอยู่กับที่ส่วนคนอื่นนั้นต้องบอกว่าทิ้งน้องดาวไปแล้วนะครับ
เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
น้องดาวเริ่มขยับเดินแล้วยังมีคนยืดอยู่หนึ่งคนนะครับตอนนี้ที่ท้ายเส้นน้องดาวเริ่มขยับแล้วนะครับไล่เก็บคนอื่นอยู่นะครับถ้าทางคุณพิชิตจะ
เขาน่าจะน็อกรอบเราอ่ะ
ครับคุณพิชิตดูรีบนะครับวิ่งเก็บไล่เก็บทีละคนเลยครับ
เออ
นะฮะ
เขาน่าจะน็อกรอบเราอ่ะ
ครับโอเคตอนนี้ครับมาดูหน้าจอนิดนึงนะครับคุณ
ครับ
การสิรินะครับ ก็ตอนนี้สำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผมสามารถที่จะเริ่มแคปภาพหน้าจอได้แล้วนะครับผมแล้วก็เอารูปนี้ลงมาโพสต์ในช่องคอมเมนต์นะครับผมเพื่อที่จะรับรางวัล heart rate นะครับจาก Magene รุ่น H64 นะครับผมมูลค่า 990 บาทนะครับทำไมเราถึงเปลี่ยนจากจักรยานแล้วมาวิ่งด้วยอะครับ
ทำไมเปลี่ยนจากจักรยานแล้วมาวิ่งก็คือเรามาเล่นไตร
อ๋อ
เรามาลองเล่นไตรกีฬาแล้วมันก็วิ่งมันก็
อืม
เป็นจุดอ่อนของเรา <laughs> สำหรับนักปั่นหลายๆคนที่แบบมาลองวิ่งอ่ะเขาก็จะรู้ดีว่าแบบมันใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนกันแล้วก็
อือฮึ
การวิ่งมันก็มีเทคนิคมีอะไรที่เราต้องมา
อืม ครับ
<laughs> ฝึกเพิ่มเหมือนกัน
ที่บอกว่าคนที่อยากจะมาวิ่งเนี่ยผ่าน treadmill เนี่ยก็สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ตัวเนี้ย
ค่ะ
ได้นะครับผม
ค่ะแล้วเวลาติดเราก็ติดกับรองเท้าแบบนี้ค่ะ
ที่ นี่ครับ มีการถอดรองเท้ายกให้ดูนะครับผม
<laughs>
ก็ประมาณนี้คนที่แบบว่า สงสัยว่าเอ๊ะเขาวิ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็น้องดาวให้ดูนะครับว่ามันใช้ตัวเนี้ยสามารถเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราเปิด
นะคะ
ZWIFT หรือว่า iPad ก็ได้ก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Mercurian Sport นะครับผมแล้วก็ขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับกลุ่ม ZWIFT Run Thailand นะครับผมที่ชวนเพื่อนๆมาวิ่ง
มาวิ่งหนีดาว
หนีน้องดาว 40 ชีวิตนะครับวิ่งหนีหมดเลยไม่มีใครวิ่งกับดาวเลยนะฮะผมครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องดาวมากนะครับที่มาร่วมเป็นแขกพิเศษของรายการ
ไปหมดเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
WE RUN Run Yourself ปลุกลุกปั่นนะครับผมก็ขอบคุณกลุ่ม ZWIFT Run Thailand อีกรอบหนึ่งนะครับที่ชวนเพื่อนๆนะครับผมที่อยากมาวิ่งกับน้องดาวเนี่ยต้องมากันตั้ง 40 คนนะครับผมสำหรับ Mercurian Sport นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ต้องบอกว่าให้ตัว Run Pod ตัวเนี้ยมาให้ เดี๋ยวผมนี่ครับสองอันนี้นะฮะต้องบอกว่าต้องขอบคุณที่ให้ทีมงานเราเนี่ยเอามาใช้งานนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมถึงเวลาที่เราจะ give away แล้วนะครับผมสำหรับนักวิ่งนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นทางหน้าจอเลยนะครับผมว่าใครจะได้รางวัลไปรอเป็นกราฟิกขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือจำนวนของนักวิ่งทั้งหมดที่เข้าร่วมวันนี้นะครับเราจะทำการ random แล้วนะครับผมทีมงานพร้อมนะครับ ทีมงานสามารถที่จะ random ได้เลยครับถ้าพร้อมครับ3 2ไปครับ ปื๊ดหยุดที่หยุดที่หยุด คุณสมเจตทองศรีนะครับได้รางวัล heart rate นะครับจากมาจีนนะครับผมรุ่น H64 ราคามูลค่า990 บาทไปนะครับก็สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมวิ่งเนี่ยก็เตรียมรับเซอร์ไพรส์จากทางทีมงานได้นะครับยกเว้นน้องดาวนะครับทีมงานไม่ให้ครับผมนะฮะ <laughs> We Run Run Yourself ปลุกลุกปั่นเนี่ย ครั้งหน้าจะมาเจอกับใครนะครับผมเราก็มาติดตามกันใน เร็วๆในเพจของครับผม ALPHABLITZ นะครับผมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแสบทรงกฎแซ่โงนะครับ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ